สวัสดีครับ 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 ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ ผมมีรายการนะครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นนี้เลย พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลานะครับ มาแนะนำมานำเสนอ แบบนี้เลยพระผงดวงเศรษฐีนะ มีมาสองแบบ มีแบบมีจานแล้วก็ติดเกศาจีวรนะครับ มีแบบมีจานแล้วก็ติดเกศาจีวรแบบนี้นะ แล้วก็มีแบบธรรมดานะครับ เป็นองค์ธรรมดาแบบนี้นะ มีมาให้เลือกกันนี่แบบนี้ เดี๋ยวขอแนะนำแบบนี้ก่อนเลย พระผงดวงเศรษฐีนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสามนะ เป็นพระผงยอดนิยมเลย อันดับเจ็ดนะ ในขณะนี้นะครับ ที่เขาจัดอันดับอยู่ใน YouTube อ่ะที่ผมได้ชมมานะเนี่ยพระผงยอดนิยมอันดับเจ็ดเลย พระผงดวงเศรษฐีนะครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับ หลวงปู่มหาศิลาครับสิริจันโทครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาด พระผงดวงเศรษฐีเลย เป็นพระผงยอดพระผงยอดนิยมนะ พระผงยอดนิยมเลย มีมาแนะนำสองแบบ มีทั้งติดเกศาจีวรและมีรอยจาน แล้วก็แบบธรรมดานะครับ จัดสร้างด้วยกันทั้งหมดสองบล็อกนะ พระผงดวงเศรษฐีเนี่ยจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดสองบล็อกนะครับ มีบล็อกยาง แล้วก็บล็อกเหล็กนะครับ บล็อกเหล็กเนี่ยราคาก็ประมาณองค์ละประมาณหมื่นกว่านะ ตอนนี้ได้หาประมาณหมื่นกว่านะบล็อกบล็อกเหล็กนะครับ บล็อกเหล็กในราคาจะแพงกว่าบล็อกยางนะครับ บล็อกเหล็กเนี่ยจะราคาจะค่อนข้างแพงกว่าบล็อกยางนะครับนี่ อันนี้เป็นบล็อกยางนะครับบล็อกยาง พระสวยเดิมเลยครับ พระ พระผงดวงเศรษฐีนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดปีสองห้าหกสามพร้อมกล่องเดิมเลยตามหน้ากล่องนี้เขียนไว้เลยนะครับ พระผงรุ่นนี้ก็หน้ากล่องเนี่ยเขียนคำอธิบายไว้เรียบร้อยนะครับ ว่าเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ อายุวัฒนะครบ เจ็ดสิบห้าปีนะครับ ในปีพศสองห้าหกสามครับ วันจัดสร้างสิบสี่ตุลานะครับ ปีสองห้าหกสามนะ นี่ สภาพสวยเดิมเลยพระผงดวงเศรษฐีเนี่ยสภาพสวยเดิมเลย พระผงดวงเศรษฐีนะ สภาพแบบนี้เลย น่าใช้นะครับ น่าใช้นะ น่าใช้ น่าใช้พระผงดวงเศรษฐี วันนี้ผมคัดสวยมาให้เลยนะคัดของสวยมาให้เลยดูเลยดูความสวยนะ ต้องบอกก่อนว่าคัดของสวยมาให้เลยนะ ระวังของเก๊นะครับของแท้ของของลอกเลียนแบบออกมาแล้วนะครับพระผงดวงเศรษฐีเนี่ยจะมีของเก๊ออกมาแล้วนะแต่ของเก๊เนี่ยจะตื้น ต้องบอกก่อนว่าจะตื้นนะครับจะตื้นนะวิธีแยกแยะก็คือดูที่เนื้อเนื้อมวลสารนะครับเนื้อมวลสารเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นจุดดำๆแบบนี้วิ่งทั่วองค์นะครับจุดพิจารณาง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ จะต้องมีกับทุกองค์นะครับมีทุกองค์เลยต้องบอกก่อนว่ามีกับทุกองค์เลยเนี่ยมวลสารเป็นแบบนี้นะ พระผงดวงเศรษฐีนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมแบ่งบูชาอยู่องค์ละ แบบนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แบบธรรมดาเนี่ยบล็อกยางองค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเอา สามพันห้าร้อย บาทพอ สามพันห้าร้อย บาทพอสวยทั้งหมดเลย คัดสวยมาให้นะน้องคัดสวยมาให้แล้ว น้องคัดสวยมาให้แล้วสบายใจได้น้องคัดสวยพร้อมกล่องเดิมมาให้แล้ว น้องคัดสวยพร้อมกล่องเดิมมาให้แล้วประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลย น้องคัดสวยคัดกล่องเดิมมาให้แล้วนี่พร้อมกล่องเดิมเลย สวยเดิมแบบนี้หาได้ที่ไหนร้านดวงดีพระเครื่องเท่านั้น สวยเดิมแบบนี้หาได้ที่ไหนร้านดวงดีพระเครื่องเท่านั้นนะมีมาแบ่งปันนะ แบบนี้แบบธรรมดาองค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ละ สามพันห้าร้อย บาท พระแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น สามพันห้าร้อย บาทนะครับองค์ละ สามพันห้าร้อย บาท รายการต่อไปก็เป็นพระผงดวงเศรษฐีเหมือนกันนะครับแต่เป็นติดเกศาจีวรนะอันนี้จะค่อนข้างที่จะนิยมกว่าชุดเมื่อกี้นะครับอันนี้ค่อนข้างจะนิยมกว่าเนี่ยติดเกศาจีวรแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะ และมีรอยจานทุกองค์เลยหลวงปู่ได้เมตตานะไม่ได้เมตตาจานมาให้นะครับ ได้เมตตาจานมาให้นะ rare item เลยต้องบอกก่อนว่าชุดนี้เป็นชุด rare item เลย rare item เลยติดเกศาจีวรนะครับ ติดเกศาจีวร rare item เลย พระผงดวงเศรษฐีนะครับหลวงปู่มหาศิลาครับจัดสร้างปีสองห้าหกสามนั่นเองครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสามนะครับ แบบ rare item เลยมีจานแล้วก็มีเกศาจีวรติดอยู่นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้เรียกว่า rare item เลยเนี่ย จะพบเจอน้อยนะจะไม่ค่อยเจอนะครับจะพบเจอน้อยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แบบนี้ผมแบ่งบูชาองค์ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แบบธรรมดาเนี่ย สามพัน บาท สามพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็แบบเกศาจีวรเนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทนะ สี่พันห้าร้อย บาทใครสนใจแบบไหนก็ทักทายเข้ามาได้นะใครอยากมีหลวงปู่ศิลาไปใช้นะใครอยากได้นะอยากได้บารมีหลวงปู่ศิลาไปใช้นะนึกถึงร้านดวงดีได้เลย สี่พันห้าร้อย บาทครับพระผงดวงเศรษฐี เอาราคานี้เลยราคานี้เลยเนี่ยสวยเดิมเลย สนใจก็ทักทายมาได้นะครับ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้านะ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะหรือ add ไลน์ที่เบอร์นะครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ดครับ add ไลน์ที่เบอร์นะศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ดนะครับเป็นช่องทางติดต่อร้านดวงดีพระเครื่องนะครับนี่ครับ add ไลน์ คิว อาร์ Code ตรงหน้าได้เลยนะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับรายการหลวงปู่มหาศิลาครับฝากด้วยครับ